ลูกพระธรรมทายาททุกรูปลองนึกดูนะลูกนะ ก่อนที่เราจะมาบวชเนี่ย ตั้งแต่เราเกิดมาจำความได้ มาถึงวันที่เราตัดสินใจมาบวชในโครงการนี้ มีอะไรที่เรานึกแล้วปลื้มบ้าง ดื่มเหล้าหรือ
เฉา
เจ้าชู้หรือ
เฉา
เล่นการพนันหรือ
เฉา
หรืออะไรอย่างอื่นอีกหรือ
สักเขา
อย่างนี้ปลื้มไหมล่ะ ลองนึกดูนะลูกนะลองนึกดู ที่ถามอย่างนี้เพราะว่า เราจะต้องนำเอามาใช้ตอนวันสุดท้ายของชีวิตเราเนี่ย นี่เนาะ เราทุกคนล้วนแต่ตายแน่ตายแน่ตายแน่ ซึ่งก็จะมีสูตรชีวิตที่สำคัญที่สุดในการเดินทางไปสู่ปรโลก นี่เนาะ จิตผ่องใสจึงจะไปสู่สุคติและจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุคติ จิตจะผ่องใสได้ก็ต่อเมื่อภาพ บุญกุศลของเรา แห่งความดีของเราที่เราได้ทำไว้ จะมาฉายเป็นภาพยนตร์ส่วนตัวให้เราเห็นในช่วงนั้นเป็นกรรมนิมิต นี่นะจ๊ะคตินิมิตของเราก็จะสว่าง จิตใจของเราก็จะอยู่เหนือความรู้สึกที่กลัวต่อความตาย หรือกลัวแล้วว่าจะไปไหนเพราะเห็นคตินิมิตแล้ว ที่สว่างไสวรู้แน่เราไปสู่คติภูมิ ก็จะมีความปลื้มปิติมากภูมิใจ แล้วก็จะจากโลกนี้ไปอย่างผู้ที่มีชัยชนะ นี่นะ แต่ถ้าหากว่ามีแต่ภาพที่ โอ้นึกแล้วไม่ปลื้ม เป็นภาพที่เช่น เดิมเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันเป็นต้นนี่ยังไม่พูดถึงการฆ่านะ นี่ ฆ่าสัตว์ มนุษย์ไม่ต้องพูดถึงแหละนี่ ลองฆ่าตัวเล็กๆได้กับตัวใหญ่ก็ได้เนี่ย ฆ่าสัตว์ไม่ประเสริฐได้สัตว์ประเสริฐก็ฆ่าได้นี่ แล้วก็เราไล่เรื่อยลงมาสิเห็นไหมจ๊ะ นึกแล้วมันก็ไม่ปลื้ม กรรมนิมิตที่มาฉายเป็นภาพยนตร์ส่วนตัว ของเราในวันนั้น วันสำคัญในศึกชิงภพนั่น นี่เนาะ จะทำให้คตินิมิตมืด แล้วก็จากโลกนี้ไปสู่อบายภูมิ ภูมิแห่งความเสื่อมแห่งความทุกข์ทรมาน ยิ่งกว่าตอนเรามีชีวิตอยู่ในมนุษย์ที่เราว่าทุกข์แล้วนี่เนาะ โอ้ย ยังไม่ได้ หนึ่งในเศษเสี้ยวนับอสงไขยไม่ถ้วน
โอ้
แห่งความทุกข์ทรมานของชีวิต ใน อบายเนี่ยในมหานรก นี่นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่เราเกิดมากระทั่งเราจำความได้ทั้งถึงก่อนเราบวช นี่ให้นึกนะลูกนะ ถ้าไม่มี หรือมีแต่อดีตที่ผิดพลาดลืมมันให้หมดนี่นะแล้วก็นึกเริ่มต้นที่เราตัดสินใจมาบวชในโครงการนี้เลย ตั้งแต่ตัดสินใจเข้ามาเนี่ย มีช่วงไหน ที่เรานึกแล้วปลื้ม อย่างนี้นะจ๊ะ ช่วงตัดสินใจเอาบวชเพื่อผู้นำบุญ ญาติกัลยาณมิตรก็ไปเชิญชวนเรามา ช่วงที่มาเข้ารับการอบรมเป็น นาคธรรมทายาท หรือช่วงบรรพชาเป็นสามเณร ช่วงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ บวชแล้วก็ได้อธิษฐานพรรษา เราก็อยู่จำพรรษาด้วยการฝึกตอนอยู่บำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ จนกระทั่งออกพรรษามาเนี่ย อ๋อนี่เนาะวันมหาปรณาแล้วก็ปรณาซึ่งกันและกัน นี่ว่าใครเห็นใครได้ยินหรือสงสัยว่า เราเนี่ยเริ่มชักเพี้ยนเงี้ย <laughs> ผิดวัตถุประสงค์การมาบวชที่จะทำพระนิพพานให้แจ้งและสลัดตนได้พ้นจากกองทุกข์ ให้เพื่อนอาศัยความเมตตากรุณาเลยนะ เอ็นดูช่วย อนุเคราะห์แนะนำหน่อยเถิดที่เราภาวนากันไว้แล้วเนาะ แล้วก็2 วันที่ผ่านมาหลังออกพรรษานับจากวันภาวนามาเราก็ยังทำตามนั้นอยู่ ปลื้มไหม นึกแล้วปลื้มนี้เนาะเพราะฉะนั้นอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละจ้ะ จึงจะถูกหลักวิชาแต่เราต้องปลื้มทุกวันของชีวิตที่เหลืออยู่ นี่นะจ๊ะเพื่อวันสุดท้ายของเรา และในช่วงนี้แล้วก็เราจะต้องบำเพ็ญชีวิตให้เป็นประโยชน์มากที่สุด คือ change the world เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ซะเลย เพราะมันหมดเวลาที่จะเยียวยากันแล้วนี่เนาะโลกนี้เกินกว่าที่จะเยียวยาไม่ว่าจะเอายาขนาดไหน นี่เนอะนอกจากธรรมโอสถอย่างเดียวนี่เนาะ เพราะฉะนั้นนี่ทุกๆโปรเจกต์เพื่องาน ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาล ก็ดีหรือ change the world เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ก็ดี ให้ไปสู่โลกของชาวศิวิไลนั่นนะโลกแก้วชาวศิวิไลนั้น ต้องมีนี่นะสำคัญทั้งสิ้นต้องมีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง ที่ได้ฝึกตนตอนที่บำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ อย่างน้อยก็อย่างนี้ เพราะนั้นอยู่นะลูกนะ อยู่ก็ได้จ้ะ อ๋อนี่ท่านตอบครบหมดทุกองค์แล้วนะ อ๋อสาธุเป็นอันสรุปเรียบร้อยจบแล้วนี่เนาะมันต้องงี้สิลูก นี่นะ แม้ไม่ตอบถ้าพระเวลาจะรับเนี่ยจะนิ่งๆเรียกว่าอะไรนะจ๊ะ
ดุษฎีภาพครับ
ดุษฎีภาพคือนั่งเฉยๆนี่นะแต่เวลาถามนั่งเฉยๆแปลว่าเอา อย่างนี้นะก็เรียกว่าดุษฎีภาพ อันนี้เนอะ แปลว่าโอเคนะอย่างนี้แปลว่าโอเค นี่เดี๋ยวเรามีเรื่องโอ้ ดีๆเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยว